สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับงานเข้าแล้วครับสปริงหัก ขาด้านใน เอาล้อนำออกมาไม่ได้ครับต้องตัดสปริงออก เยอะเลยอะตอนนี้ก็ <laughs> เรียบร้อย โอ้ยตูดช่างกล้องไหมทำไมแหลมเลยวะ เอาเราให้ดูตูดช่างกล้องกันนะ ตอนนี้ตัดสปริงออกก่อนครับ ขาดแล้วเปล่า
ขาดสองตัวแล้ว
ขาดสองตัวแล้ว มันต้องให้ขาดกี่ตัวจ้ะ
เสียสิทธิ์เลย
โอ้ เสียเส้นเลยวะ นี่ช่างกล้องก็จะเอาลงลงลง
เอาลงดูดิ
เดี๋ยวมาดูว่าสปริงมันจะ หักกี่ท่อน แต่มีรอยตัดแล้วแหละ
น่าจะออกยาก ได้
ออกง่ายหรือว่าจะออกยาก
งานเข้าเลยครับสปริงยักษ์หักคาใน <laughs> เอาโซ่
เอ๊ะ
เอ๊ะสายตาไหม
ตาตั้งสี่อันยังมองไม่รู้เลย สี่ตา
ดันเข้า
เอาโซ่เกาะดึงดูไหมช่างออก
ยัง ขยับตัวแล้วขยับตัวแล้ว
อ๋อขยับตัวแล้ว
ออกไปก่อนออกไปก่อน
เอ้ยเดี๋ยวถูกช่างกล้อง
แม่งเกลียดเลยนู่นน่ะ
เบียดไหม
สามสี่ท่อน
หักกันนะเออนั่นน่ะเห็นแต่รอยหักเนี่ยน่ะ
ไหน ไหน
นู่นน่ะดูอ่ะ
โอ้ยมูนายาเลยวะ
จนมันงัดไว้เนาะ
ดึงได้แล้วมั้ง น่าจะได้
ดึงได้ยัง ได้ไหม เดี๋ยวช่างกล้องดูกัน เนี่ย อัดจระบีก็ไม่เข้า
พูดก็แตกแล้วต้นตุ่ม
ยัง
ฮะ
พูดตัวนี้อันนี้ตัดท่อนนี้ใช่ไหม
งัดขึ้นนี่
ใช่ตัดท่อนนี้ออก ตัดออกท่อนไอ้อันนึง
เดี๋ยวตัดแต่ตัวที่มันงัดไปก่อน
อ่ะตัดออกอีกก่อน
พอ
ยกล้อครับ เวลาไปซื้อเขาต้องนับตัวนี้ดิ1 2 3 4 5 6 7 8
แม่นไหม
แมน เคยไปซื้อแล้ว
ตัว ละพัน
<laughs>
1,000 2,000 3,000
อันนี้ประมาณ 9,000 อ่ะ เกือบหมื่น
สปริงนะ
ใช่
เอาจริงๆเหรอเนี่ยผมไม่รู้เลยผมมั่วๆ
อ๋อจริงแล้วเนาะโกหกทำไม
นี่แหละผมไม่ซื้อก็อะไรเพลงนี่แหละ
อะไรแพงป่ะ
นั่นแหละเลยไม่ซื้อเลย
<laughs> โอ้ไม่ซื้อก็ไม่ได้ทำงานนะเนาะ
ว่าถูกลอตเตอรี่ปีเดือนปีงวดนี่แหละ
โอ้ยแต่ถูกลอตเตอรี่เอาใหม่เลย
นั่นแหละซื้อใหม่ป้ายแดง
เนาะ
แล้วก็ซื้อมาตัดราคาตุงหมดเลยทีนี้
<laughs>
ตุงชั่วโมงละ1,800ใช่ไหมผมทำชั่วโมงละ1,500
ว่า
ตัดหมดเลย
โอ
คือเอาคน้เดียวหมดเลยอ่ะ
ตัวร้อยไหม
ใช่ เฮ้ยแต่เห็น120คันนึงยังสวยเลย ไม่บอกพี่ตุงหรอกเดี๋ยวตุงซื้อก่อน
ว่า
แล้ว
มีท่อนหนึ่ง
ไหนท่อนหนึ่ง <laughs> ตกมาแล้วครับหนึ่งท่อน เอ๊ะเป็นอะไรวะ หักคา อ่ะเริ่มตกออกมาแล้วครับเป็นเสียง
เอาแล้วครับรถพี่ตุงหลุดเป็นชิ้นๆเลยครับ
ให้มาถอดล้อนำไม่ใช่ให้มาตัดเด้อ
สปริงนี้ต้องตัดเป็นท่อนๆเลยหักหลายท่อนเลย หยุดขอร้องทีแล้วมากเลย
กล้องจับแล้วหมุนไม่ได้บ่ <laughs> โอ้ยทองเส้นใหญ่แต่ว่า
เอ้ยเป็นอะไรกับแรแมคโครตัวลงมาคุยกันหน่อยสิ
ตามลงหน่อยตามลงหน่อย โอ้ออกยากเหลือเกิน
มันดึงยังไม่ออกจ้ะ ดึงแล้วไม่ถ้าเราเอาแมคโครดึงนี่เลยอ่ะ
ต้องคัดไว้เลย
จริง เนี่ยมันเริ่มรวมๆแล้วน่ะมันจะไม่พอออกหรอก
เออเออนั่นแหละ มันติดเออ
ที่เรา
หลุดมาแล้วครับ ตกแล้วครับ ท่อนเบอร์เลย
เป็นกินลงใหม่แล้ว
อันนี้รอยขาดนั่นแหละ
ต้องลองจับดูที่ขาด
โอ้ยมันร้อนเนาะ <laughs> ได้ยังช่าง
โอ้โห ลงเว้ย
ไม่ดึงน่าจะออกแล้ว
เออ เคยจะออกนี่มันงัดไว้อีก
อ๋อมันงัดไว้อีก
นึกว่าตัดอย่างนี้แล้วมันดึงออกได้แล้ว
เอ้ย
เอ้ยโอ้อันตราย ตัดอีกวะ โอ้มีแต่แนวตัดเลยวะ ช่างกล้องเคยเจอไหมแบบเนี้ย หักคาใน ใครเคยเจอบ้างครับถอดแล้วก็สปริงหักคาซองอ่ะ ตกหลายชิ้นแล้วล่ะ
สู้ไม่สู้บอกจับหรอก
อ้าว เฮ้ย งานเข้าครับ
เป่า
ดีแล้วที่เรามาถอดก่อนไม่อย่างนั้นน่ะ
เนาะนี่งัดไว้
เละ
ตัวนี้มันงัดไว้ ดึงไม่ได้เลยอ๋อมันติดอาตัวนี้นั่นเหรอ
ไหนดูสิ
เอ๊ะมันทำอะไรกันเยอะแยะ เนี่ยตัวนี้โค้งมันยังไม่ออกเลย แล้วทำไงเป่าเหรอ ไม่น่าเลย
ตัดสปริงเลยครับ
ยังวะ
สปริงนี้ก็มีขายนะ แต่ว่าเราต้องเอาตัวอย่างไปครับ
ยืมงัดขึ้นก่อนเดี๋ยวเพราะตัวนั้นมันค้ำไว้อยู่
โอ้โหเรา ท้ายถึงยามนาเด้ยง ทุกจนลังหาเต็มจนลัง
จะกล้องอะตัด
ดูครับตกมา
เอาลงมาไหม
เป็นชิ้นๆเลยอะ กระแทกอีกแล้ว เดี๋ยวลองดึงดูครับว่าจะออกไหม งานเข้าเลย อ่ะ เออเป็นไปได้เว้ย
เอาได้
ออกแล้ว
มาเดี๋ยว
บทจะออกเหรอ
<laughs> ออกง่าย
ระบบแก๊ส
ออกง่ายง่ายไป
โอ้ยังไงเราเก็บตัดจนเหลือ
<laughs> ตัดจนกระจายแล้ว โอ้ ออกแน่นอน
ไปเด้อเดี๋ยวจะงัด เอา มาเลย
มาแล้ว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 
เลย
โอ้ โอ้ย
อ๋อ
ก็ต้องมาแกนมันหลวมแล้วงั้นอ่ะ
แกนมันหลุดแล้ว
แกนมันหลุด
หลวมอยู่
มันต้องซื้อเป็นชุดมันเลยอ่ะ
แต่ตัวนี้มันตึงใช่ไหมถ้าเอาสปริงออกมันจะหลวมเหมือนกันเลย
นี่แหละตัวที่ทำให้สปริงหัก
อันนี้มันยังตึงอยู่เพราะว่าสปริงยันมันไว้เฉยฝั่งนี้
ใช่ไหม ที่ ทำให้สปริงหักกับตัวนี้ใช่ไหม ถ้าตัวนี้มันแน่นก็ มันก็ไม่หักอ๋อเปิดแบบโยกได้
ไม่มันมี
จริงๆตัวนี้มันจะแน่น
ชุดของมันอยู่
ไม่ มันไม่แน่นรูหรอก แต่มันยันพอสปริงมันยันไว้มันก็ตึงมันก็อยู่อย่างนั้น
ปิดเต็มรู มันเต็มรูอยู่
ถ้าสปริงยันปุ๊บมันก็จะแข็งอยู่เลยอ่ะ
ใช่มันก็แข็งอันนี้มันรวมเพราะว่าสปริงมันไม่ได้ยัน
เดี๋ยวไปซื้อ อันนี้ใหม่ <laughs> สปริงใหม่
เลยถอดนั่นออกง่ายไหมนั่นน่ะ
มา
ไม่ ยกขึ้นมันก็ออกแล้วดิแต่
ใช่ไหม
ใช่มันขึ้นสนิมเฉยๆเออออก
เหมือนมันเป็นสนิมอ่ะมันจะออกไหมล่ะ
ยกขึ้นน่ะ ค้อนทุบ ค้อน
ค้อนแล้วไม่เอา
เดี๋ยวเอาค้อนทุบก่อน
นี่ครับหลักการเรา
ใจเย็นหน่อยเดี๋ยวตกใส่ช่างกล้องเออ
เออ ลื้อ
<laughs> ตับอู้
อุ้ย
อันนี้แกนเร่งแท็กนะ
ปิดออกง่ายบอก
เอาแกนออก
เพราะแต่มันอัดไม่ได้เนาะ
เออ
เออ
ฝั่งนี้บอกที่มันอัดไม่ออก
จะต้องตี
สองข้างเลยอ่ะ
จะต้องตีข้างล่างได้ไหม
สองข้างอัดไม่ออกเลยนะ
เดี๋ยวมันจะเสียไอ้ที่ใส่นั่นน่ะ
ไม่เสียดอก ไม่เสียดอกแต่ไอ้นี่มันเสียแล้วนี่
ไหน
ไม่ได้ดอกนี่มันไม่ออกเลย
ก็คือทั้งซื้อทั้งไอ้ตัวนี้เลยชุดหนึ่งเลยเนาะ
ถึงเอามาใช้ได้ก็ซีลรั่วเหมือนเดิม
เออเอามีมาลง เดี๋ยว
ไม่ได้หรอกทั้งชุดเลย
โอ้พี่มิม มันดีดกระจกแตกเลยบ่
เออ
ไปอ่ะก็เท่าไรแก
เอาลง
อุ้ยวางไปนู่นวางไปนู่น มันจะได้ไม่เกะกะทาง วางไปนู่นเลย
บานปลาย บานปลายครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อกัน สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ